ลูกรักสำหรับตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องประวัติคุณช้างคุณแผนสักนิดหนึ่งหวังว่าคงจะไม่เป็นที่รมคารของลูกเวลานั้นท่านคุณช้างท่านเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชแล้วก็มีเทวดาเป็นจนนมากมาร่วมกันอ้อนั่งในรถท่านมาให้เห็น ก็ไม่ได้ใช้ฌานยานสมาบัติใดๆทั้งหมดฉะนั้นขอคนที่มีจิตคิดคดทรยศแต่ความดีแต่องค์สมเด็จพระจินบร์ศาีบรมสัสดาสมมาสัมพุทธเจ้าจงอย่าหายเรื่องตกมรรกที่เห็นก็เป็นอนรมภาพของเทวดาสแสดงให้เห็นถ้าอย่างชาวบ้านก็เรียกกันว่าผีหลอก คนที่เห็นผีหลอกเขาเข้าฌา,า,านสมาบัติเรเปล่าแถ้าเรื่องนั้นมีประมาณชั้นใดเรื่องนี้ก็มีสภาพเช่นนั้นถามท่านคุณช้างว่าท่านเป็นเพื่อนกับคุณแผนและเรื่องร้ายทั้งหลายแหล่ที่คนเขียนมันมาได้ยังไงแล้วก็กล่าวว่าเวลานั้นเป็นสมัยราชาธิปไตย คนที่อยู่ในสมัยราชาธิปไตยต้องเป็นคนดีมีจริยาดีทั้งสองคนเป็นขุนขุนช้างเป็นมหาเศรษฐีแต่ก็มีความรู้ดีขุนแผนเป็นคนจนแต่ก็จนอย่างขุนแผนไม่ใช่จนอย่างยาตกคนที่มีวิชาความรู้ดีคำว่าจนก็หมายถึงว่ามีเงินไม่เหลือล้นนั่นเอง และคุณแผนเป็นคนมีลูกน้องมากเป็นแม่ทัพนอกจากเงินประวัติเงินปีที่พระราชาให้คุณแผนก็ต้องล้วงเงินในกระเป๋าของตนเลี้ยงคนทั้งหลายที่มีกำลังดีเ,เก็บเอาไว้ต่อสู้กับข้าศึกคุณแผนเป็นลูกคุณไกรท่านบอกว่า ความจริงขุนแผนกับขุนช้างไม่มีเรื่องอะไรมีความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยตอนที่ขุนแผนไปตีเมืองจอมทองมีคนเข้ามาแกล้งแย่งความดีขุนช้างคิดจะให้ขุนช้างถูกขุนแผนฆ่าตายจึงอากระดูกคนมาแสดงว่าเวลานี้ขุนแผนตายแล้วและขุนแผนก็แส่งว่าสำหรับวันทองซึ่งเป็นเมียเล็ก เห็นว่าไม่ควรจะคู่ควรกับใครขอมอบไว้ให้แก่คูลช่างคอยปกครองด้วยช่วยรักษาเธอให้มีความสุขนี่เห็นไหมเห็นว่าเรื่องราวต่างๆที่เขียงกันไปนะั้มันลอกเลือกกันมากไม่เป็นเรื่องขอผีบอกแล้วก็ถามคุณช่างว่าเวลาท่านจะตายทำไมไม่เป็นไม่เป็นสัตว์นรกแล้วก็ยิ้ม แล้ท่านก็ชี้หน้าว่ะท่านละ่ะตัวท่านเองทําไมจะไม่เป็นสัตว์นรกก็เลยบอกว่าฉันก็นึกชาติไม่ออกนี่ฉันไม่สามารถจะลึกเลิกชาติได้ฉันไม่รู้ท่านเป็นเทวดาท่านรู้ท่านลองบอกสิท่านบอกว่าสมัยนั้นท่านคุนช่างก็ดีคุ้นแผงก็ดีและพระบรมราชพาริก็ดีพระยาการจนบุรีก็ดี สามชื่อนี้คือขุนแผนได้กับปลายแก้วแต่คนสมัยนั้นทั้งหมดเขาเป็นนักบุญกันท่านก็ชี้จุดต่างๆให้ดูว่าเมืองสุพรรณมันดาไไดาดเป็นที่วัดวาอารามและจังหวัดกรุงศรีอยุธยายก็ดาไไดดาดเป็นที่วัดวาอารามมัดติดกันนั่น,สนแสดงว่าคนสมัยนั่นจิตเขาเป็นมหากุศล ทำบุญทำกุศลสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรทำบุญนั่งเจริญสมาธิมีปัสนากันเป็นปกติโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งกับคุณแผนคุนช้างถามคุณช้างว่าจริงจริงราชธรินนามของท่านก่อนที่ท่านจะตายนะั้นท่านมีราชจรินนามว่าอย่างไงคือบรรดาศักดิ์้าท่านบอกว่าบรรดาศักดิ์ของผมจริงๆก็เป็นพระยา มีนามว่าพยาพานุมาตรให้พานุมาตรก็ช่างใช่แล้วเป็นพยาพานุมาตรอยู่กับเมืองหลวงมีหน้าชี่ที่ควบคุมช่างสำหรับ,บคุณแผนจริงๆนั่นก็ได้แก่พยาการบุรีแต่เนื้อแท้จริงๆเป็นเจ้าพยาในตอนสุดท้ายแต่ถ้าว่าประวัติศาสตร์หายไป แต่สองคนเมื่อหมดเวลาที่รับราชการอยู่ก็ชอบทำบุญเจริญสมถะกรรมาฐานวิปัสสนากรรมาฐานต,ตอนพ้นจากราชการก็ไปจำสิงกันในเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแผนไปอยู่ที่เขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีสำหรับท่านขุนช่างนี้ปรากฏว่าหลบประโยชน์ัางเขาราวเทียน พวกเขาเราเทียนนี่อยู่ท่างหลังอำเภอหันคาสองคนจำศีลภาวนาได้ฌานสมาบัติตายจากความเป็นคนคุ้นช้างไปเกิดทวดาชั้นจาตุมหาราชแต่สำหรับคุณแผนเวลาตายเข้าฌานตายเพราะมีกำลังใจใหญ่ตายแล้วไปเกิดเป็นพรหมมีนามว่าอะไรอย่าพูดกันไปเลย พระเดี๋ยวคนประเภทนั้นเขาจะลำบากใจรู้สึกว่าพ่อพูดอะไรไม่ได้หรอกเขามันจะจับจุดเอาไปพ่อก็ไม่หนักใจว่าเขาจะนินทาแต่เกรงว่าเขาจะตกนรกมากเกินไปเป็นเรื่องของผีบอกแล้วตงก็บอกว่าคุณแผงเขาเขายังเกิดเพราะว่ามีนิสัยเสือก ขาถือว่าคนไทยที่มีน้ำใจดีเป็นคนของเขาเขาถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเขาเมื่อสมัยที่แผ่นดินไทยมีความลำบากเพราข้อมดำในเขตขึ้นโยนกตะคอนพรมคุนแผนความจริงคุนแผนตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพรมพ,พ่อโคตรพลาดไป ท่านบอกว่าหลังจากการตายไปแล้วสองคนก็ไปอยู่จาตุมหารา a เหมือนกันยังไม่เป็นพรมตอนท้ายคุ้นแผนจึงไปเป็นพรมเมื่อไปอยู่จาตุมหารา a แล้วก็บำเพ็ญบาร,รมีพอสมควรจึงได้ขึ้นไปเป็นพรมเห็นว่าโยนกนคคไม่ดีท่านเล่ายนตนท่านบอกว่าเป็นคนชอบเกิดก็มาเกิดเป็นพระเจ้าพรมมหาราช ก็มาตายแล้วก็ไปเกิดไปไปเป็นหมอีกล้วก็ลงมาในสมัยของสมเด็จพระพันวษามีนามว่าปลายแก้วนัดหลังจากนั้นตายไปแล้วก็มาเกิดใหม่ในสมัยของพระนารายมหาราชมีนามว่านายเหล็กก็เด็กชายเหล็ก หลังจากนั้นตายจากนายเหล็กไปแล้วไปเป็นกรมแล้วก็สมัยรัยตนโกสินทร์นายแผนในนายแก้วในพลายแก้วก็ลงมาเกิดใหม่เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ในงานเสือกเสือกเป็นเหนือบ้างเสือกไปใต้บ้างเสือกไปตะวันตกบ้างเสือกตะวันออกบ้าง จึงถามท่านว่าเวลานี้นายแผนเกิดเป็นคนชื่อว่าอะไรท่านคุณช้างน่ะบอกว่านายแผนไม่ใช่คนเขาไม่ไเรียกนายแผนว่าคนเขาเรียกว่านายแผนเป็นอย่างอื่นแล้วท่านก็ยืนยิ้มถามว่าทําไมจึงไม่บอกท่านบอกบอกก็ไม่มีประโยชน์ประเดี๋ยวคนเขาจะตกนรกกันเพราะว่านายช้างพูดใครไม่ได้ยิน แต่เวลาท่านพูดไปนั้นคนอื่นเขาได้ยินดีไม่ดีเขาจะหาว่าท่านเสือกโอดดีโอดเด่นโอดวิเศษเกินไปแต่ความจริงเรื่องนี้มันจะผิดมันจะถูกมันเป็นเรื่องของในช่างคือผมเขาควรจะบอกว่าในช่างที่กล่าวว่าหัวล้านเหม่งในความจริงเป็นหัวล้านง่ามถอเท่านั้นไม่ใช่ล้านหัวใสแต่ใจดีใจไม่หยาบคายแบบนั้น เป็นนั้นว่าคุยกันกันกนกนกบท่านคุณช้างที่วรนดาเอ่นก็เลยไม่ต้องคุยต่อมาเมื่อรถผ่านมาถึงมาถึงเขตวัดป่าเลรกํกำลังใจกระหวนคิดไปถึงประวัติที่องค์สมดเด็จพระสงฆ์สวัตดิโสภาคนี้พระเมืองโกสัมพีที่มีการทะเลาะก,กันแตกแยกกัน ความจริงนักบวชรุ่นนั้นก็เลวแสนเลวเพราะอยู่กับพระพุทธเจ้าแต่แท้ไม่เชื่อฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องประนามว่าเลวมากแต่ว่าเรื่องนี้ขอผ่านไปมีแล้วในประวัติไปดูวัดป่าเลไลความจริงวัดป่าเลไลนี่แล้วก็รู้ร,รู้ทราบชัดแต่เขินพูดไปก็มากกว่า เดินทางออกมาหลังวัดป่าเะไร,ไรมองไปดังสะแก้วสะคาสะยุมนาสะเกตไม่ได้มาเดี่ยวแล้วคนนี้มีพักพวกมาในรถมากรถหน้ารถหลังรถกลางรถที่นั่งโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเพื่อนช่างไม่ได้ห่างไกลเดินมาด้วยกันท่านก็ชี้ไปที่สะแก้วสะคาสะยุมนาสะเกตท่านบอกว่าจุดนี้เดิมทีโบราณเขาก็เป็นเมือง แล้วก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์ไอเมืองประวัติศาสตร์ในตอนนี้ก็ต้องคิดถามบอดประวัติตอนไหนถ้าบอกประวัติที่เมืองมันเป็นเล็กๆความจริงเป็นเรื่องของเมืองไทยแต่ว่าอาณาจักรไม่ใหญ่อาณาจักรจริงๆไม่ใหญ่มีความกว้างประมาณสักห้าสิบกิโลเมตร ยาวประมาณ80กิโลเมตรแต่ที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเป็นผ้าโดยประมาณนั่นบอกว่ามีราชาหลายองค์ด้วยกันคือเป็นพ่อมเมืองรับภาระติดต่อกันมาแต่ต้องมาสลายตัวก่อนที่อัุชุงศรียาจะตั้งตัวขึ้นใหม่พ <c oughs> ระราชาองค์สุดท้ายชื่อว่าเขมราชมีลูกสาวสี่คน รู้สาชื่อว่านางแก้วนางคานางยมนานางเกตเลต้าเจ้าหญิงนวลแก้วนั่งเจ้าหญิงประภาคาเจ้าหญิงยมนาเจ้าหญิงแกเกตแ,แก้วอะไรก็ตามท่านบอกชื่อยาวๆผู้จําไม่ได้ถนัดเป็นเจ้าหญิงแตงสีคนลูกของท่านเป็นผู้หญิงหมดต่อมาก็ปรากฏต่างคนต่างได้สามี นางเกตเป็นหญิงที่มีความสวยที่สุดคล้ายๆรถเจนาไปคว้าลิงป่าเผือกตัวใหญ่เท่ากับคนมาเป็นสามีดีไม่กันจะได้รู้ว่าลิงเป็นยังไงถ้าไม่อย่างนั้นก็เราก็จะไปไม่เห็นสมรรถภาพของลิงเวลานั่นพ่อแก่ลงไปคิดว่าถ้าตายลงไปทรัพย์สมบัติไม่มอบให้ใคร ก็เกรงว่าจะรบกุ่งกันขึ้นในระหว่างลูกๆก,กับสามีของลกูกคนจะตายเปล่าก็ความโลภของคนยานั้นพ่อจึงมาคิดว่ามีคําสั่งให้ทําสะขุดสะภายในเจ็ดวันสะของใครใหญ่กว่าใครคนนั้นจะมีอํานาจได้เป็นกษัตริย์จะมอบพระขันายาพสระแสะงอาญาสิทธิ์ให้ ได้ความจริงที่พูดนี้เสียงรถมันดังกว่าเสียงของพ่อนะไม่ทราบว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่าว่าพูดที่บ้านพักเตโตชนดอเขตแปท่านเล่าให้ฟังว่านางแก้วนางคานางยมนาผัวเป็นมนุษย์ใช้ลูกน้องขุดมาถึงวันที่6กสำหรับสามีคนนางเกตนอนกันดิเขา่าสบายนางเกตก็เข้าไปอ้อนบอนเท่าไร่เทก็ไม่พูด นางเกตก็ร้องไห้เกรงว่าจะแพ้เขาสามีก็บอกว่าฉันเป็นลิงฉันเป็นสตว์เีชานฉันจะปกครองประเทศได้ยังไงประเทศใดที่มีสัตว์เป็นพระราชาจะน้อยหน้าคนอื่นความแช่มชิงของบุคคลภายในประเทศจะไม่มีความจริงเวลานี้ให่คุณช่างพูดไพเราะมากท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้ม ยิ้มนะท่านก็นบอกไปว่าคืนวันนั้นรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่เจ็ดลิงเผือกตัวนั้นไปเกณฑ์ลิงจากป่ามาหาสารขุดเสพักเดียวรายฏว,ว่าเป็นสะที่ใหญ่ที่สุดไม่มีสะอื่นดีเท่าเมื่อคนแรกก็เอาต้นเกตมาปลูกไว้กลางสะไปหาต้นเกตมาจากป่าสูงแต่งงานจะงามมาก แล้วก็ไขน้ำาืือูกขุดไปถึงตานน้ำถึงบาดาลน,น้ำบาดาลก็ล่อยพุ่งขึ้นมาเต็มสาสายสะอาดซึ่งมีความสวยดีกว่าใหญ่กว่าน้ำสะอาดกว่าสาอื่นเมื่อตอนเวลาพรบเจ็ดวันพระราชาก็เรียกเข้าไปขุกเผยทั้งทั้งแปดคนทั้งสี่คนเข้าไปเฝ้า ด้านลูกสาวด้วยก็ปปลกฏว่าสะของนางเกตใหญ่กว่าต่อมาพระราชาทรงไปชนและก็สวรรคตหัวของนางแก้วซึเ่เป็นเป็นเขยใหญ่คิดกันว่าเื่อสามพี่น้องถ้าผัวของนางเกตครองเมืองก็จะกลายเป็นเมืองสติรธชานไปนั่นคิดว่าความสำคัญอยู่ที่พระแสงอาญาสิทธิ เมื่อพระราชบิดาตายที่นีคว้าประแสงอาญ,ญาสิทธิ์ขึ้นหลังมาเพื่อโผล่ขนังแก้วพระราชาลิงก็ไล่กวดกวดก็มาทันใกล้สากเกตเขาก็เลยคว้างพระขันอาญ,ญาสิทธิ์มาที่สากเกตถูกต้นเกตขาดและก็จมไปในน้ําเวลาที่พ่อไปเห็นประมาณปี2470กว่า สระนี้น้ำใสสะอาดมีต้นจอกขึ้นหนาะอยู่นิดหน่อยไม่มีใครทําความสะอาดน้ำใสามากไอสามสระมีต้นฟงขึ้นเต็มถามคนชาวบ้านแถวนั้นว่าสระนี้มีใครมารักษาทำความสะอาดหรือเปล่าเขาบอกว่าเปล่าใสายอย่างนี้เองต้นหญ้าไม่อยากจะขึ้นไม่รบกวงรงัง ก็พากันถือว่าสรานี้เป็นสรานน้ำสาสิทธ์เวลานั้นเวลาถือน้ำพิพัฒสติยาเขาก็จะตักเอาน้ำในสระเกตนี้ไปแต่ท่านคุณช่างบอกว่าเป็นที่น่าเช่ดาดเวลานี้ไม่มีใครเห็นความสำคัญของสระสีสระปล่อยให้สตระตื้นเขินและรกรุงรังมีต้นไม้ต้นหญ้าหมดความหมาย ท่านบอกว่าถ้าจะรักษาสันี้ไว้แล้วก็เขียนประวัติย่อๆเข้าไว้ทำฐานที่ให้หน่าเรื่นรมย็นเป็นที่ชวนชมคนนักทัศนาจรประวัติศาสตร์ท่านเลยบอกว่าประวัติศาสตร์ที่คนจะคิดก็คือพระราชาสมัยนั้นแต่ละคนตายหมดลูกสาวพระราชาก็ตายหมด หัวขมราชาลูกสาวผัวของลูกของระราชาก็ตายหมดไม่มีใครปรากฏว่าครองเมืองอยู่ได้และไม่มีใครปรากฏว่ามีชีวิตอยู่ได้เป็นอันว่าเรื่องนี้ท่านบอกว่าน่าศึกษาตามคําแนะนําขององค์ทรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าโลกนี้เป็นอนิจจงมันไม่เที่ยงโลกนี้เป็นทุกขังเพราะความบัวเมาในชีวิตและทรัพย์สิน ในที่สุดโลกนี้ก็เป็น,นาตาหาอะไรส่งตัวมีได้จ้าไว้นะลูกนะนี่เป็นคำสอนของคุณช้างและคุณช้างก็ยิ้มต่อไปเวลานี้พ่อพูดกับลกูกบังเอิญคุณช้างท่านมาแล้วก็บอกว่าบอกหลานๆทั้งหลายนะว่าอย่าเชื่อประวัติศาสตร์ว่าคุณช้างเป็นคนโห้าน และก็จะเยือกมคุอคนที่เขาเขียนคําว่าไม่จริงจะว่าประวัติศาสตร์ก็ไม่ใช่เป็นนิยายว่าคุณช่างเป็นคนเลวแต่ความคุณช่างคนดีคุณแผงก็ดีเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเวลานั้นท่านบอกว่าเป็นสมัยพระเจ้าพมดาสาหรือที่เรียกกันว่าพระเจ้าสามพญานั่นเองท่านบอกว่าเอาเท่านี้นะ เรื่องราวเอาเท่านี้รถกะวิ่งต่อมาถึงอำเภออูทองแต่ก็บอกว่าอำเภออูทองนี้เป็นเขตเขตหนึ่งที่ลูกชายเขาไปเจ้ากรมหาราชไม่มีอำนาจเหมือนพ่อถอยทับกลับมาจากสุขโขทยัยด้จากโยนกมาตั้งเป็นอิสระอยู่ที่นี่ในเขตทวาราวดีแล้วต่อมาเหลน่านบอกว่าเหลน เลนปลายหางแถวมีนามพระเจ้าอูทองไอเมืองตัวนี้เดิมทีมันเป็นสายทางเดินเขาแม่น้ำท่าจีนแต่ว่าแม่น้ำท่าจีนเต้งเขินน้ำเปลี่ยนทิศทางใหม่ไปไหลออกไปไกลามากในปัจจุบันที่นี้ก็เลยกลายเป็นอ่าวไปเป็นเบืองไปเวลานี้เขาเรียกว่าแม่น้ำไรรถ มันเตื่นเขยขึ้นมาโรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นความไม่สะดวกในการปกครองประเทศก็มีขึ้นพระเจ้าอู่ทองเห็นมาภูมิประเทศไม่ดีก็ย้ายไปตั้งที่หนองสนความจริงเขาบอกว่าเป็นโรคหาลงเมืองนั่นะไม่จริงเป็นแต่เพียงว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นคนฉลาด มีเป็นคนเจรหลาดแล้วก็มีอำนาจมีความรู้มีจริยธรรมดีมีจิตวิทยาสูงเป็นคนดีมากมเห็นว่าอยู่ที่นี้ไม่สะดวกก็ย้ายเมืองใหม่เวลานั้นมันย้ายเมืองง่ายเพราะดินแดนมันว่างไม่ได้มีเมืองไม่ได้มีใครปกครองติดพันกันอย่างเวลานี้เวลานี้หาช่องว่างไม่ได้เวลานั้นที่ดินว่างมากกว่าบกคคผู้ปกครอง ยังได้ย้ายไปแล้วถ้าเพูดกันว่ากษัตริตย์สมัยนั้นกับกษัตริย์สมัยนี้ถ้าคิดกันตามอย่างผีๆกษัตริย์สมัยเรียกว่าเป็นเชื้อสายของโยนกนาครสืบเนื่องกันมาทึ้งสุขโขทยัยแลนี้ก็สืบเนื่องกันมาทิง วงศรีติยาจังเป็นกษัตริย์วงเดียวกันแม้แต่รัตะนโกสิงก็เป็นกษัตริย์เชื้อเดิมของสุขโขไทยหรือโยนกนาครนั่นเองท่านก็พูดถึงคุนเหล็กหรือเด็กชายเหล็กนี่เป็นคนของสุโคไทยก็เป็นเชื้อสายโยนกนาครบิดาเขาราชการที่หนึ่งก็เป็นเชื้อสายของคุณเหล็กเช่นนั้นราชการที่หนึ่งจึงเป็นคนสุโคไทยหรือเป็นคน เชื้อสายของโยนกนกนครท่านว่าอย่างนั้นนี่เรื่องของคุณช้างเราก็ขอผ่านไปเรียเราก็มากเกินไปมันจะไปซ้ำประวัติศาสตร์เดินทางต่อมาถึงจังหวัดนครปฐมถก็ว่าจังหวัดนครปฐมนี่เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องคิดที่เขาเรียกกันว่าทวาราวดีและก็เป็นที่เก็บ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจุดหนึ่งในจุดหนึ่งนครปฐมก็เคยเป็นเมืองหลวงสําหรับเขตนั้นเล็กๆเป็นเมืองเล็กๆมีพญากรงเป็นคนปกครองแล้วต่อมามีลูกออกมาโหนพยากร์ว่าลูกคนนี้จะฆ่าพอยิงให้คนนําไปฆ่าแต่ว่าคนเขาสงสารจรึงให้ไปให้คนอื่นไว้แล้วก็ ตัดคอสุน,นัขเอาเลือดสุน,นักข้มาติดมีดเอามาแสดงว่าเวลานี้ฆ่าแล้วคนที่เลี้ยงไว้ก็คือใยห,หอมต่อมาเมื่อเด็กคนนี้โตขึ้นก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีเป็นเมืองเล็กๆเหมือนกันเมืองเวลานั้นเป็นเมืองเล็กๆต่อมาพระราชาดังสองเมืองไม่ถูกกันยกทัพมาห้ำหั่นสิ่งกันและกัน ในที่สุดพยาพานคือลูกชายก็ฆ่าพ่อตายเมื่อฆ่าพ่อตายเห็นว่าแม่ยังสาวและยังสวยต้องการอยากจะได้แม่เป็นเมียเวลากลางคืนยังย่องเข้าไปจะหาแม่ก็ปรากฏว่ามีสุนัขสองตัวคุยกันว่าคนเหล่านี้มันเลวจริงๆนะ มันมีความอากตันญยูไม่รู้จักคุณไอ้ลูกจะเอาแม่ทำเมียเนี่ยเป็นลูกที่เลวที่สุดไม่นฆ่าพ่อมันยังไม่พอยังจะเอาแม่ทำเมียอีกในที่สุดริยาพานก็ตั้งจิตอดิฐานว่าถ้าหญิงคนนี้เป็นมารดาเดิมจริงเวลาเข้าไปคอยน้ำนมไหลออกมาซึ่งความจริง พระราชาท่านก็แก่แล้วเมียท่านก็มีอายุมากถ้าลูกเป็นหนุ่มขนาดนี้อายุก็โตแล้วก็ไม่มีลูกเล็กเมื่อใยาพาันเข้าไปใครจะหาแม่คิดว่าจะเอาทาเมียเข้าไปจริงๆเห็นน้านมทั้งสองเต้าไหลออกมาก็โดยเข้าไปผวาเข้าไปกอดแม่แล้วกราบลงไปมันตักดื่มน้านมขอสวามีพักว่าขอถวายตัวเป็นลูกต่อมา ก็มาเสด็จประวัติว่าทําไมที่นด้เป็นอย่างนั้นก็มาทราบจากข้าราชการบอกพญาพานนั่นก็คือเป็นลูกของพญากงแตาสายโหนไม่ดีบอกว่าลูกคนนี้จะฆ่าพ่อพ่อจึงได้สั่งประนำไปประหารชีวิตนี่มันเป็นกรรมต่อกรรน <c oughs> แล้วต่อมาจึงได้มีความคิดว่าเราเป็นคนอาตตนยอยู่ดังอยู่ไม่รู้คุณพ่อ จึงได้สร้างเจนดียเป็นอนุสรสำหรับพ่อขึ้นที่เรียกว่าพระปฐมเจดีแต่ไม่ใช่องค์ใหญ่เป็นองค์เล็กค่ามจริงเรื่องพระปโทนนั้นเขาบอกสร้างให้หา่หอมเพราะว่าแกบอกแกคิดว่าใหญ่หอมไม่บอกความจริงกับแกแกยิงฆ่าใหญ่หอมตายม,ม,ม,มันนันเมื่อมันบรรดาหมาทถถั้งหลายเขาคายค้านทำอย่างนั้นมันไม่ถูก ความจริงยายหองต้องปกปิดถ้าพูดไปก็ไม่ไม่ใครเชื่อมารู้ความผิดขึ้นมาจึงสร้างเจดีย์มอบให้ให้อุทิศให้แก่ยายหอมเป็นการขอเข้ามาโทษเป็นนั้นว่าลุงช้างพูดแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าคำว่าพระราชาก็สลายไปหมดพ่อเมืองก็หมดคนสมัยนั้นก็หมด ที่แย่งชิงทรัพย์สินสิ้นกันและกันไม่มีใครสามารถจะปกครองทรัพย์ไว้ได้เวลานี้ทรัพย์เป็นทรัพย์ของประเทศไทยทั้งประเทศไม่มีใครเป็นเจ้าของพระราชาสมัยนั่นก็ตายบอกลูกบอกหลานท่านพูดแล้วก็ยิ้มว่าจงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา อย่าถือทรัพย์สินว่าเป็นเราเป็นของเราอย่ามัวเมาในชีวิตโดยทรัพย์สินในที่สุดความระทรมทุกข์มันก็จะเกิดเห็นไหมบุคคลที่กล่าวชื่อมาถึงท่านหลายเหล่านี้มีใครจำชื่อไดบ้างจำแล้วก็ลืมไปกระดูกอยู่ที่ไหนอำนาจวาสนาบารมีเวลานั้นมีอยู่อยู่ที่ไหนเป็นอันบาเขาทั้งหลายเหล่านั้น มีแต่ชื่อนั้นหลายหลายรายก็ปรายกดไว้ชื่อไม่มีเอาละลูกรักสำหรับเทพน่านนี้มองดูแล้วมันก็จะหมดเป็นนั้นว่าขอขอพ่อขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แต่ว่าการที่จะพูดต่อไปในข้างหน้ายังไม่ทราบเลยว่าจะต่อกันได้หรือไม่เพราะเวลามันไม่ต่อกันถ้าพี่ช่างหรือคุณช่างแกมา แนะนำให้และพูดไปมันอาจจะต่อกันได้ถ้าพี่ช่างจะไม่แนะนําให้พ่ออาจจะพูดเลยไปสําหรับวันนี้ก็ขอยุติวัต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี